สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 22 ตุลาคม ปี 68 นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้เป็นของบ่าวสารคามเองนะครับเนาะ เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะ ใครยังไม่มีชุด 3 ตัวบนก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับ เผื่อมีตัวชอบนะครับเนาะ จะได้หยิบจับลอตเตอรี่ เผื่อมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ด้วยกันนะครับเนาะ ไม่แน่นะครับคนเรา จะพัดจะผูก็ไปเจอรางวัลใหญ่เต็มๆพลิกชีวิตข้ามคืนได้นะครับเนาะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะถ้าชอบไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ชุดนี้เป็นชุด3ตัวบนของบ่าวสารคามนะครับ ส่วน ชุด2ตัวบนก็ลงให้แล้วนะครับเนาะลงไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับเนาะไม่แน่ใจ แต่วันนี้บ่าวสารจะวางแปะไว้ด้วยกันให้นะครับเนาะวางแปะด้วยกันไปเลยทั้ง2ตัว3ตัวควบคู่ไปเลยนะครับ ส่วนข้อฮานอยข้อตำราลงไปแล้วนะครับเนาะลงให้ไปแล้ว ลง ข้อตำราวก็ประมาณก่อนเที่ยงนะครับเนาะประมาณก่อนเที่ยงข้อตำราว ส่วนข้อฮานอยก็ ช่วงเช้าๆนะเนาะ9 โมง 8 9 โมง 10 โมงครับเนาะโดยประมาณ เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะถ้ายังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับ รูปคนตรงข้างล่างด้านซ้ายมือเนาะรูปบ่าวสารคาม เข้าไปค้นดูได้เลยเนาะขาดตกคลิปไหนก็ค้นดูได้เลย ส่วนคลิปนี้บ่ายๆมาเป็นของ รัฐบาลไทยนะครับบ่าวซ้ำ ลงแนวทางให้ทั้งทุกอย่างครับเนาะทั้งฮานอยลาวไทยพยายามดูหัวข้อนะครับเนาะดูหัวข้อให้ดี ว่าบ่าวซ้ำลงแนวทางของอะไรนะครับเนาะคลิปนี้เป็นของชุด3ตัวบนนะครับ3ตัวบนของบ่าวสารคามนะครับเนาะ ก็คลิปนี้เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยก็คลิปพาทุกคนมา ปั่นจักรยานออกกำลังกายที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะแถวพระประแดงนะครับเนาะ แถวพระประแดง ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิป พาน้องนนท์มากับพี่สาวนะครับเนาะมาให้แวะให้อาหารปลากัน ปลาเยอะมากครับเนาะอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ปลาช่อนตัวเบลเลอร์ครับเนาะอย่างน้อยต้องมี3-4 โลครับเนาะ ดูจากตัวนะครับเนาะ ถ่ายกล้องไปมันไกลนะครับเนาะ ดูจากตาเปล่าที่คนอยู่ใกล้ๆ3-5 โลต้องมีครับเนาะปลาตัวนี้ เยอะด้วยครับเนาะ5-6 ตัวเขากินไม่เป็นนะครับที่โยนให้ไปกินไม่เป็น มีแต่ปลานิลกินครับเนาะ ปลาช่อนปลากินเหยื่อปลา ไม่ใช่กินขนมปังกินหัวอาหารนะครับเนาะ แต่เขาลอยมาเล่นครับเนาะเขาเห็นโยนลงไป ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะเน้นที่แนวทาง ดูภาพประกอบสวยๆงามๆเขากันไปครับเนาะจะได้ไม่เบื่อครับเนาะ ธรรมชาติสวยๆบ้านเรา สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วนะครับเราของบ่าวสารคามให้ไปนะครับเนาะชุด3ตัวบนนะครับ หลักร้อยบ่าวสารคามให้ไปงวดที่ผ่านมา2801นะครับเนาะ2801ให้ไป4ตัวนะครับเนาะ ชนกันเยอะที่สุดนะครับเนาะงวดที่แล้ว รัฐบาลไทยเขาออก696นะครับ ไม่ถูกครับเนาะ696เป็นเลขคู่เนาะเลขคู่3ตัวเลขคี่คู่หนึ่ง ชนกันเยอะที่สุดคือ286ไม่มาครับเนาะ จับคู่ให้ก็2เอา2กับ8กับ0มาจับคู่ให้ครับเนาะมาประกบตัวเน้นนะครับคือ80 81 61ปรากฏว่า61ไปลงล่างนะครับเนาะ61ไปลงล่างก็เลยผิดแผนไปเลยครับเนาะผิดแผนไปเลย ถ้า61ขึ้นบนนะครับสมมตินะครับเนาะสมมติเฉยๆ หลักร้อยไม่น่าจะเป็น6นะครับน่าจะเป็นอย่างอื่น น่าจะมาตามที่เราคาดครับเนาะก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนครับเนาะ ถ้า61มาบน69ไปล่าง หลักร้อยก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับเนาะ ไม่2ก็8ก็0ของเราแน่นอนนะครับเนาะแต่บังเอิญพี่เขาไปลงล่างครับเนาะให้261 061 861ครับเนาะพี่เขาลงล่างแทน ก็ ไม่มาตามนัดครับเนาะผิดคาดครับเนาะผิดคาด วันนี้ลุ้นกันใหม่ครับเนาะลุ้นกันใหม่วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมเนาะมั่นใจเหมือนเดิม ชุด3ตัวบนบ่าวสารคามครับเนาะ ถ้าไม่ได้ผิดพลาดครับเนาะ ได้เฮต้อนรับปีใหม่แน่นอนครับเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ได้เฮแน่นอนครับเนาะเราลุ้นไปด้วยกันครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน จะได้เฮไหมสมที่เราตั้งใจไหม ก็ งวดนี้คัดได้แล้วเนาะชนกันเยอะที่สุดนะครับคือ791นะครับ791ชนกันน้อยที่สุดลงไปก็คือ8นะครับเนาะคือ8ตัวเดียวชนน้อยสุดนะครับเนาะ บทสามจับมาให้คือ7กับ9กับ1มาเป็นตัวเด่นนะครับ ส่วน8จะเป็นตัวรอง8จะไม่จับคู่ให้นะครับ บอสามจะจับคนเดียวครับเนาะจับคนเดียวเพราะมันเยอะไป9ชุดก็พอนะครับเนาะ9ชุด ถ้าเป็นไปตามคาดวันนี้มีลุ้นแน่นอนนะครับ7มาใส่ตัวไหนก็ตัวเน้นที่บ่าวสามลงให้ไปนะครับเนาะคือ7 7 2 7 7 3 7 9 3นะครับถ้า7มานะครับเนาะ ถ้า9มาก็9 7 2 9 7 3 9 9 3นะครับ ถ้า9มา แต่ถ้า1มาก็1 7 2 1 7 3 1 9 3นะครับ 9 ชุดนะครับ9ชุด 9 ชุดนี้ครับเนาะบ่าวสามชอบที่สุดคือหลัก 7 กับหลัก 9 นะครับเนาะ คือ 7 7 2 7 7 3 7 9 3 นะครับเนาะขีดเส้นใต้ให้นะครับแล้วก็ 9 7 2 9 7 3 9 9 3 2 หลักนี้บ่าวสามชอบที่สุดครับขีดเส้นใต้ให้แดงๆครับเนาะ ส่วนหลักอื่นก็ลองลงมาบ่าวสามซื้อหมดนะครับ9ชุดนี้ซื้อหมด แล้วก็ชุดหลักร้อยเป็น8ด้วยนะครับ พอชุด3ตัวลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะ นิดๆหน่อยๆก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเนาะเอาเป็นว่ารู้กันนะครับรู้กัน ส่วน FC เลือกเอาคู่ที่ชอบนะครับเนาะไม่ต้องเอาตามบ่าวสารคามก็ได้เลือกคู่ที่ชอบก็ได้ แต่ว่าบ่าวสามจัดหมดนะครับอย่างที่บอกครับเนาะบ่าวสามไม่ซื้อหวยคนอื่นครับเนาะซื้อแต่ของตัวเอง ถูกก็ถูกไม่ถูกก็น่าก็ว่ากันใหม่นะครับประมาณนี้ ครบถ้วนครับเนาะสำหรับทางของบ่าวสารคาม ทั้งชุด2ตัวชุด3ตัวเนาะคลิปนี้เป็นชุด2ตัวนะครับเอ้ยชุด3ตัวนะครับ3ตัวบน ชุด3ตัวบนบ่าวสามจะแปะชุด2ตัวคู่ไปด้วยนะครับเนาะจะได้ควบคู่กันไปเลย ถ้าใครไม่ชอบบ่าวสามจับคู่ให้ ชอบหลักร้อยแต่ไม่ชอบตัวเน้นคือ72 73 7กับ93นะครับเนาะเอาคู่อื่นมาใส่ได้เลยนะครับเนาะ บ่าวสามให้ไป6คู่คือ71 72 73 91 92 93นะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบ72 73กับ93เอามาใส่93ได้92ได้ครับเนาะ92 91กับ71นะครับเอามาใส่ได้เลย บ่าวสามเน้นไม่แม่นเลยเอามาใส่ได้เลยครับเนาะ จับปินกันใหม่ได้เลยนะครับ หรือจะไปใส่ตัวกัน75 95ก็ได้ครับเนาะถ้าใครชอบ แต่บ่าวสามมั่นใจว่า ตัวเน้นทำงานอีกแน่นอนทำไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะ ตัวเน้นทำงานแน่นอนได้เฮ แน่นอนครับเนาะก็ขอให้เป็นไปตามคาดนะครับเนาะขอให้เป็นไปตามคาด จะได้มีตังค์เที่ยวปีใหม่กันนะครับประมาณนี้ ถ้าคลิปก็เหมือนเดิมครับเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะข้ามปีมาถึงปี68จะหมดอยู่แล้ว ยังไม่ถูกหวยเลยยังไม่ปลดล็อกเลยวันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะซื้อจากใครก็แล้วแต่ อาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะครับฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ